นั่งเย็นๆนะครับ มีบันไดลงไปนะครับไม่ต้องกลัวลื่นไม่ต้องกลัวลงลำบากนะครับ มีผัดไทยละมุดอยากชิมไหมถ้าอยากชิมผัดไทยละมุดด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ ท่านที่มาถึงแล้วนะครับแวะที่จุดประชาสัมพันธ์ก่อนได้นะครับ จะมีเป็นแผ่นพับนะครับ แผนผังงานให้แล้วก็สามารถนำแผ่นพับตรงนี้นะครับ ไปเช็คอินรับของรางวัลของแถมได้นะครับ เชิญได้เลยนะครับ มาลงชื่อรับแผ่นพับได้นะครับ แล้วก็ทันทีที่คุณเข้าไปที่จุดเช็คอินแต่ละจุดนะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะแจกเป็นน้ำชาเย็นให้คุณเดินทางหายเหนื่อยสบายๆนะจ๊ะ
เช็คอิน
นี่พันใช่ป่ะ
ได้กาแฟนี่ก็เนี่ย
บางคนเขาก็ไม่มัดก็ได้พันรอบแล้วก็ไปวาง
เอาว่าที่ไหน
ท่านที่มาแล้วนะครับอย่าลืมมารับแผนผังนะครับ เราจะได้นะครับทราบว่างานมีรายละเอียดยังไงนะครับอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็จะได้มารับน้ำดื่มนะครับแต่ว่าฝากช่วยเช็คอินให้นิดนึงนะครับ ที่รับน้ำดื่มเนี่ยขอความกรุณาช่วยมารับตัวแผนผังก่อนนะครับช่วยรับแผนผังก่อนนะครับ น้ำดื่มได้นะเดี๋ยวได้ช่วยรับแผนผังนิดนึงนะครับ
มีร้อยบกกับลอยน้ำครับ
ท่านไหนเดินเหนื่อยนะครับมาที่จุดประชาสัมพันธ์ได้นะจะมีจุดเช็คอินนะครับอยู่สาม